ดีตอบตามโพยนะครับซึ่งตอนนี้ไม่ทราบอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น การค้าระหว่างประเทศเนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างมากในโลกของการ ธุรกิจปัจจุบัน ประเทศไทยอยู่ในกลุ่ม A อาเซียนซึ่งมีความตกลง เอ ซี นะครับดังนั้นในปี สองห้าห้าเก้า สิ่งที่ประเทศไทยจะต้องอยู่ในกติกาของ เอ ซี คือว่าสินค้าในกรอบความตกลงในกรอบความตกลงซึ่งเรียกว่า ไอ แอล Inclusion List อากรนำเข้าจะเป็นศูนย์ สินค้าในกลุ่ม อี แอล ย่อมาจาก Exclusion List ไม่ใช่ อี แอล นะครับ อี แอล นะครับก็จะเป็นกลุ่มสินค้าที่ไม่เอามาลดภาษีอากรอัตราภาษีอากรก็ยังคงเก็บกันอยู่ และอีกตัวนึงคือ เอส แอล Sensitive List สินค้าอยู่ใน Sensitive List คือว่าจะไม่มีการลดภาษีเลยอีกนานกว่าจะลดแล้วก็จะมี เอช เอส แอล Highly Sensitive List ก็สินค้าเหล่านั้นไม่พูดถึงกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ณวันนี้ประเทศไทย ใครตอบถูกนะมีหนังสือเล่มหนึ่งครับณวันนี้ประเทศไทยสินค้าที่มาจากอาเซียน มาจากอาเซียน ยังเก็บอากรนำเข้าอยู่ ถามว่าสินค้า สี่อย่างนี้ได้ชื่ออะไรบ้างบางคนบางคนเคยฟังมาจากเคยฟังผมบรรยายนะครับเขาจะตอบถูก สินค้าที่มาจากอาเซียนตามติมาประเทศไทยแล้วถ้าอยู่ใน ไอ แอล จะเป็นศูนย์ แต่มีสินค้าสี่รายการซึ่งเป็น อี แอล อยู่แล้วเข้าประเทศไทยยังเก็บภาษีอากรนำเข้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสินค้าสี่อย่างนี้คืออะไร หนึ่งมีสี่อย่างเป็นสินค้าเกษตรเอ้า สินค้าเกษตรหนึ่งคืออะไรครับ อะไรฮะ มะเขือเทศผิด ไม้ตัดดอกถูกหนึ่งละ ข้าวโพดผิด กาแฟสองถูกแล้วครับ ข้าวผิด มันฝรั่งถูกเป็นสามแล้วครับสุดท้ายอะไรครับ น้ำตาลผิด มีสี่อย่าง กาแฟมันฝรั่งไม้ตัดดอกอีกอย่างนึงคืออะไรครับ อยู่ทางใต้ ไม่ใช่ ใครตอบใครตอบมะพร้าว มะพร้าวตะกี้พี่ตอบใช่ไหมมะพร้าวยังต้องมีคำหนึ่งมะพร้าวอะไร มะพร้าวแห้งใครตอบมะพร้าวแห้ง อ้าวมารับหนังสือไปเลยหนึ่งเล่ม นี่ฮะตอบได้ถูกคำตอบทีเดียวฮะอ่ามารับหนังสือไปหนึ่งเล่มนะครับ